สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ byaonchannel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญ1บาทของปีพ.ศ. 2525 นะครับ ในราคาสูงสุดถึง 5,000 บาทนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับดูนะครับว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับ ว่าที่ทางร้านรับซื้อจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูกันให้จบนะครับดูคลิปไปแบบช้าๆนะครับดูให้ละเอียดนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับว่าที่ทางร้านประกาศรับซื้อเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับสองเหรียญนี้นะครับแตกต่างกันตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟังนะครับลองดูนะครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ สองเหรียญนี้นะครับเหรียญ ที่ทางร้านจะประกาศรับซื้อนะครับคือเหรียญทางด้านขวามือนะครับ เหรียญที่เป็นบล็อกเนี่ยครับ จะมองดูว่าเหมือนพระเศียรจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ตัวอักษรจะใหญ่กว่านะครับคือเหรียญที่ทางร้านรับซื้อนะครับคือเหรียญนี้นะครับ เหรียญด้านขวามือนะครับ เหรียญทางซ้ายนี่ไม่ใช่นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง หยิบมาซูมให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนอันนี้คือเหรียญที่ทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้คือเหรียญที่ทางร้านไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเหรียญบล็อกปกติทั่วไปนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้กล้องหน่อยครับ มันจะมีข้อสังเกตตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูคลิปไปแบบช้าๆนะครับขอย้ำดูคลิปให้จบนะครับ นี่นะครับ จะดูตรงตัวออ่างเนี่ยครับหนังสือฟอนต์จะเล็กนะครับและจุดสำคัญก็ดูตรงดอเด็กนะครับตรงหัวดอเด็กนะครับจะไม่ชนกับ ตัวด้านหางนะครับเห็นตรงนี้นะจะไม่มีร่องนี้นะครับ อันนี้คือบล็อกธรรมดานะครับคือบล็อก เล็กนะครับบล็อกเล็ก บล็อกเล็กนะครับนี่นะครับ ตรงรัชกาลที่9เป็นเหมือนกันนะครับ ดูรูปร่างหน้าตาชัดเจนนะครับ ดูจุดสังเกตง่ายๆคือดูตรงนี้เนี่ยครับดูตรงดอเด็กครับจะได้ดูง่ายๆที่สุด นี่นะครับ แล้วก็ขอบเฟืองนะครับ เป็นขอบเฟืองนะครับนี่นะครับ ขอบเฟืองจะมีซี่ถี่ๆข้างในนะครับดูเวลาดูเหรียญดูแท้เหรียญเก๊เนี่ยดูในเนี่ยครับดูในร่องขอบเฟืองนะครับ จะมีรอยเล็กๆละเอียดละเอียดนะครับดูง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับเหรียญที่2นะครับ เหรียญนี้นะครับที่ทางร้านประกาศรับซื้อนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกใหญ่นะครับบล็อกใหญ่ อันนี้ผม ค้นเจอเพิ่งเคยเจอนะครับเหรียญนี้เหรียญแรกนะครับที่เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลมากกว่านี้นะครับก็รบกวนช่วยเป็นความรู้ด้วยนะครับแต่ว่าถามผมว่าหายากไหมผมว่าหายากมากครับหายากมากมาก ว่าผม ผ่านเหรียญนี้มาเยอะนะครับเป็นหมื่นๆเหรียญครับเพิ่งเจอเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแรกนะครับที่เป็นบล็อกนี้นะครับ นี่นะครับบล็อกนี้นะครับเห็นชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับขอให้เพื่อนๆดูคลิปไปแบบช้าๆนะครับดูให้จบนะครับย้ำอีกทีหนึ่งครับ กันลืม กันเพื่อนๆลืมแล้วเปลี่ยนคลิปไป ถ้าอยากนำมาขายต้องดูให้จบนะครับ นี่นะครับ บล็อกนี้นะครับ จะเป็นตัวหนังสือซ้อนนะครับนี่นะครับ นี่จุดออ่างก็จะหัวจะชนกับหางเลยนะครับ นี่ครับแต่จุดสำคัญดูตรงนี้ครับง่ายๆครับ นี่นะครับดอเด็กนะครับ หัวนี่ครับจะเชื่อมจะชนกับหางส่วนหางนี่ครับ นี่นะครับ แต่เหรียญนี้พิเศษนะครับผมเลยรับซื้อเหรียญละ 5,000 นะครับ เหรียญนี้จะมีความพิเศษตรงที่ ตัวอักษรนะครับจะเป็นอักษรซ้อนนะครับ เนี่ยตัวหนังสือจะเป็นซ้อนหมดเลยนะครับนี่ครับ ด้านซ้ายด้านขวาด้านภูมิพลนี่ครับ ก็ซ้อนนะครับเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นแบบว่า เป็นบล็อกใหญ่นะครับบล็อกดอเด็กตัวใหญ่อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นหนังสือไม่ซ้อนนะครับผมก็จะรับซื้อ 4,000 บาทนะครับสภาพ UNC นะครับ เหรียญละ 4,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นหนังสือซ้อนแบบนี้นะครับแล้วดอเด็กตัวใหญ่หนังสือซ้อนแบบนี้นะครับถ้าเป็น UNC ผมรับซื้อเหรียญละ 5,000 บาทนะครับย้ำนะครับ 5,000 บาทนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาเหมือนเหรียญเมื่อกี้ที่ดูไปนะครับ ยังไม่รับซื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ความแตกต่างนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ว่า จะมีจุดแตกต่างจากตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็คือจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ คือดูตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ดู ตรงนี้ครับสัญลักษณ์ของกองกระสาบนะครับ ตรงนกวายุพักเนี่ยครับข้างในจะมีเลขไทยอยู่นะครับ จะต้องเป็นปี2จะต้องเป็นเลข26นะครับเลข26เท่านั้นนะครับที่ผมรับซื้อนะครับ เลข26บล็อกดอเด็กตัวใหญ่เป็นเลข26นะครับแบบนี้นะครับ ต้องเป็นเลข26เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนทั่วไปนะครับอันนี้คือบล็อกทั่วไปนะครับ นี่นะครับ แต่จะเป็นที่ผมรับซื้อก็เป็นเลข26อย่างนี้เหมือนกันนะครับ ข้างหลังจะเป็นเลข26นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดูไปชัดๆนะครับดูให้ช้าๆดูให้จบคลิปนะครับ นี่นะครับรายละเอียดนะครับข้างหลังก็เป็นรูปวัด พระแก้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญที่ประกาศรับซื้อนะครับดูด้านหลังนะครับก็ต้องเป็นปี26เหมือนกันนะครับ แป๊บนึงนะครับ เหรียญหล่นครับแป๊บนึงครับ นี่ครับ นี่นะครับเห็นชัดๆไหมเห็นไหมครับ อันนี้นะครับคือเหรียญ ที่ประกาศรับซื้อเมื่อกี้นะครับก็ดูข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นกวายุภักษ์เหมือนกันนะครับ แล้วข้างในจะมีเลขไทยนะครับเป็นเลข26นะครับแบบนี้นะครับ ขอย้ำนะครับถ้าเป็นเลข25 27อะไรอย่างนี้ไม่รับนะครับ ฟอนต์ใหญ่หนังสือตัวดอเด็กตัวใหญ่เนี่ยครับที่ผมรับซื้อเหรียญละ 5,000 ต้องข้างหลังต้องเป็นเลข26เท่านั้นนะครับถ้าเป็นเลข2อื่นผมไม่รับนะครับ นี่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลมีอะไรมากกว่านี้จะแนะนำผมก็ได้นะครับแต่เหรียญนี้ผมเพิ่งเจอนะครับเหรียญแรกนะครับ ผ่านมือมาเป็นหมื่นๆเหรียญนะครับเพิ่งเคยเจอนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ลองดูข้างหลังก็หนังสือเหมือนจะตัวใหญ่ๆกว่านิดๆนะครับแต่มันเป็นจุดสังเกตยากนะครับดูข้างหน้าดีกว่านะครับ ข้างหลังดูแค่ตรง ตัวนกตรงนี้ครับว่าเป็น26ก็พอนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับดูแค่ตรงสัญลักษณ์ของกองกระสาบนะครับว่าเป็น26ผมถึงจะรับซื้อนะครับถ้าเป็น2อื่นไม่รับนะครับขอย้ำอีกรอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับคนไหนมีนะครับ ผมประกาศรับซื้อนะครับ บล็อกนี้นะครับบล็อกดอเด็กตัวใหญ่นะครับ และข้างหลัง เป็นนกของนกวายุภักษ์ครับสัญลักษณ์ของกองกระสาบข้างหลัง มีตัวเลขเป็นเลขไทยเป็นเลข26นะครับผมรับซื้อนะครับสภาพ UNC นะครับถ้าเป็นตัวหนังสือซ้อนด้วยนะครับผมรับซื้อเหรียญละ 5,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น ตัวหนังสือไม่ซ้อนครับแต่เป็นดอเด็กตัวใหญ่นะครับ ผมรับซื้อสภาพ UNC นะครับเหรียญละ 4,000 บาทนะครับ เหรียญละ 4,000 บาทนะครับแต่ถ้าสภาพหย่อนนี้ลงไปเรื่อยๆก็ขึ้นอยู่ที่สภาพนะครับและการตกลงกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีนะครับก็ ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับที่ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะส่งเหรียญมาขายนะครับรบกวน ดูเงื่อนไขที่ทางร้านแจ้งไว้ด้วยนะครับว่า ทางร้านไม่มีนโยบายนะครับในการโอนเงินให้ก่อนนะครับ เพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพนะครับ เพราะ ทางร้านมีตัวตนนะครับ ยืนยันตัวตนตรวจสอบได้นะครับนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกนะครับ หรือกลัวว่าทางร้านจะโกงนะครับ ก็มาขายได้ที่ตัวได้ขายได้ด้วยตัวเองนะครับ ที่ทางร้านนะครับ มาเดินทางมาขายได้ด้วยตัวเองนะครับอันนี้ แต่ทางร้านนะครับ รับซื้อจริงนะครับ ถ้าท่านมีเหรียญตรงตามในคลิปนี้นะครับ ผมรับซื้อจริงๆนะครับ แล้วผมก็ ไม่โกงนะครับ ซื้อขายด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจนะครับ ก็ ติดต่อมาทาง LINE ID ที่ให้ไว้ข้างต้นเมื่อกี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ การประกาศรับซื้อเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปผมนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรับชมและติดตามช่องนะครับ วันนี้ผม ลากันเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ